ก็เลยไม่รู้จะเอาอันไหน พี่เต๋าครับยืมไม้นะครับ
อะไรนะ
ยืมไม้เหรอพี่พี่เต๋า
อ๋อ
มันใส่ยาก
กี่มิลลิกรัมอะวิตามินซีกี่มิลลิกรัม
ดูดิดูดีๆมันเป็นเครื่องหมายเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวมึงไป เออเดี๋ยวมึงไปงัดมัน
เพราะฉะนั้น
ใส่ได้ปะ มาใส่ให้
มันบิน
น้องเฟรม
จริงละหัวเนี่ยหัวก็หลุดเต็มเลย
ผมทำอะไรต่อ
ทำหัวพี่เต๋าหลุด
มาใส่ให้
ได้ได้ได้
แล้วของเราไปไหนอ่ะ
อยู่ห้องน้ำครับ
ไอ้พวกนี้นะ สุดยอดแห่งวินัยจริงๆ
นี่แหละหัวหน้า
สมบัติประจำตัวเนี่ย
ไปเอามา
ไหนๆมาดูดิมาดูดิเป็นยังไง
เห็นดิ
อะไรขนาดนั้นวะเนี่ย
ไปเอามาเลย
โอ้โหนี่มันพังหมดแล้วเดี๋ยวนะหลุด
มันมีเกลียวเหรอ
จริงๆมันต้องมีครับ
ไม่มีอ่ะ
<laughs> โอ้โหมันไม่ได้บินแต่มัน มันเอียง
มันฟิตมาก
มันเอียงมันเอียง
What this? What this?
ของเต๋าเหรอ
เอานั่นอะเอานั่น
ฮะ
โทษที
ของเต๋า
แลกกัน
ถึงว่าได้ร้องเพี้ยน <laughs> หัวหลุดหมดแล้ว
นี่นี่นี่ไอ้นี่ทำ
แลกกัน
เหรอ
วียี่สิบเอ็ดค่ะ
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกทีมงาน
วียี่สิบเอ็ดค่ะ วียี่สิบเอ็ดค่ะ
น่าจะบอกเขามาเปลี่ยน
เนี่ยผมลอง
วียี่สิบเอ็ดแย่ง วียี่สิบสามวีสามเลยโกรธ
เอาไมค์แอนดีกว่ามั้ง
เลยมานั่งเล่นกีตาร์คนเดียวเพราะความนอย วีสองเป็นผู้สัมภาษณ์และผู้พากย์
เก็บไว้ก่อน
วีสาม วียี่สิบสามนั่งลง วียี่สิบเอ็ดทำอย่างแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เป็นหนูหนูโกรธอ่ะหนูต่อยอ่ะ
ฮะ
ไปเลย
ร้องได้อยู่
เต๋าบอกพี่ไม่ถือหรอกพี่แค่อาฆาต
อ่ะลองดูลองดูนะ
ออกจากบ้านเละ
เดี๋ยวไม่ทัน เช็คคีย์ไม่เคยทันสักครั้งเลย
ค่ะ นุ่ม
หืม
น้องมา
นุ่ม นุ่ม